สวัสดีครับผมอ่าอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับ อ่าวันนี้ก็ quest The Sign เหมือนเดิมนะต่อจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เราจบ part ห้ามานะโอเคครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่หกนะครับผมก็ อ่า part นี้จะแบ่งเป็นสองสายนะเป็น part อ่า หก เอ กับ หก บี นะซึ่ง หก เอ เนี่ยก็จะเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะครับผมนะแต่เราทำมาคนเดียวโดยตลอดนะเราก็เอาเป็น หก บี แล้วกันสู้กับ Dark Lord มันจะง่ายกว่านะ โอเคขั้นตอนนี้ห้ามพลาดเลยนะก็เตรียมเลือดเตรียมอะไรมาให้พร้อมนะครับผมนะใครที่เล่น Rogue Bow ก็ดู skill ดีๆว่าตัวเองยังมี skill ติดตัวมาหรือเปล่านะ คือต้องแบบต้องพร้อมนะ โอเคก็ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรา เริ่มเลยแล้วกัน ครับกดอันแรกไปเรื่อยๆเลย กดคุยอย่างเดียวเลย เข้ามาก็ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ รอรอรอเดี๋ยวจะมี Dark Lord เข้ามาก็ พอ Dark Lord โผล่มาเนี่ยก็ให้เรา ฆ่า Dark Lord เลย คลิปวิดีโอนี้น่าจะสั้นมากเลยนะ เพราะว่าแค่สู้กับ Dark Lord เลยไม่มีอะไรเลยนะอืม แค่ให้เราสู้กับ Dark Lord แค่นั้น ก็จะง่ายหน่อย เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะกด ล่างปะ เปิดล่างนะ เอา โอ้โห ตายวันไหนเนี่ย ผมเอาดาบโบออกมาโบมันอะ <laughs> ลองใส่มูลาไหม สักครู่นะใส่มูลาโบมันจะแรงปะ หกร้อยเท่าเดิม เอ้ยผมว่ามูลาแรงกว่าหน่อยนึง เฮ้ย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 ตายไม่ได้นะ ตายไม่ได้นะตายนี่อาจจะ quest ไม่ผ่านเลยนะ ก็โบไปเรื่อยๆอ่าเตรียมยามาไว้เยอะๆแค่เตรียมยามาไว้เยอะๆ อุ้ยเราวิ่ง สวยโย เรื่องมันกี่หมื่นก็ไม่รู้เนี่ย ติด curse ด้วย part นี้น่าจะง่ายสุดแหละ part นี้ไม่ต้องเดินอะไรไกลเลยนะ แค่มาคุยตัวนี้อย่างเดียวเลย มาข้างเดียว อืม ตายวันไหนเนี่ย โอ้โห กว่าจะตายได้นะ เฮ้ย ตัวตายแล้วยังจะมี damage อีก อ่าครับผมนะก็พอฆ่ามันได้แล้วเนี่ยก็ ให้คุย กับตัวนี้เลย โอเคเขาก็จะส่งเรามาห้องแม่มดอ่ะ ซึ่งเดี๋ยว ต่อจาก part เนี่ยก็ จะเป็น part เจ็ด อืม part หกก็มีแค่นี้นะครับผมนะ part หกก็มีแค่นี้ part หน้าเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า อ่ามันต้องมีการเอา ประดับเนี่ยไป ไป เขาเรียกไปขัดเกลา ใช้เวลาหลายชั่วโมงสองรอบอยู่ โอเคครับผมนะก็ part หกสั้นๆแค่นี้นะครับผมนะก็ ฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ